ความขัดแย้งอิสราเอลและอิหร่านสู่การลดความตึงเครียดหรือความร้อนระอุท่ามกลางการประกาศหยุดยิง กรุงเทพ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านได้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ หลังจากการประกาศหยุดยิงที่ได้รับการอำนวยความสะดวกโดยอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ การหยุดยิงนี้มีผลบังคับใช้หลังจากมีการโจมตีโดยตรงและรุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งทำให้ภูมิภาคตะวันออกทั้งหมดตกอยู่ในความตึงเครียดอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามความเปราะบางของข้อตกลงและกิจกรรมทางทหารที่ดำเนินอยู่ยังคงทำให้ผู้สังเกตการระหว่างประเทศตั้งคำถามว่า สถานการณ์นี้กำลังพัฒนาไปสู่การลดความตึงเครียดอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการหยุดพักสงครามชั่วคราวที่อาจปะทุขึ้นอีกครั้งในระดับที่ร้อนระอุกว่าเดิม สัญญาณการลดความตึงเครียดการหยุดยิงที่รอคอย เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของเขาว่าอิสราเอลและอิหร่านได้ตกลงกันในข้อตกลงหยุดยิงที่ได้รับการอำนวยความสะดวกจากประเทศกาตาร์ การประกาศนี้ได้รับการยืนยันอย่างต่อเนื่องจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายแม้จะมีเงื่อนไขและคำเตือนแนบมาด้วย สำนักงานนายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้ออกแถลงการระบุว่าตนได้บรรลุเป้าหมายของการปฏิบัติการทางทหารแล้วและได้ตกลงในข้อเสนอการหยุดยิงนี้ ในขณะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของอิหร่านก็ยืนยันการตกลงหยุดยิงเช่นกันแต่ได้เตือนว่าตนยังคงพร้อมเต็มที่ที่จะตอบโต้อย่างเด็ดขาดต่อการละเมิดใดๆข้อตกลงหยุดยิงนี้ได้รับการต้อนรับด้วยความหวังจากประชาคมระหว่างประเทศหลังจากมีการโจมตีตอบโต้กันนานเกือบสองสัปดาห์ซึ่งรวมถึงการยิงขีปนาวุธและโดรนหลายร้อยลูกเข้าไปยังเป้าหมายทางยุทธศาสตร์และสถานีนิวเคลียร์ของแต่ละฝ่ายซึ่งส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ความตึงเครียดยังคงอยู่การละเมิดและความไม่ไว้วางใจ แม้จะมีการประกาศหยุดยิงสถานการณ์จริงยังคงเปราะบางอย่างยิ่ง มีรายงานเกี่ยวกับการเริ่มต้นที่ไม่มั่นคงโดยทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันและกันว่ามีการยิงขีปนาวุธหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ เหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงระดับความไม่ไว้วางใจที่ลึกซึ้งระหว่างสองมหาอำนาจในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวิจัยนโยบายระหว่างประเทศเช่น Stratfor และ One Corporation ได้ให้การวิเคราะห์ว่าแม้จะมีการหยุดยิงในระยะสั้นแต่ความเสี่ยงที่ความขัดแย้งจะบานปลายยังคงอยู่ในระดับสูง พวกเขาชี้เห็นว่าเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ระยะยาวของอิสราเอลในการยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและความมุ่งมั่นของอิหร่านในการตอบโต้การโจมตีเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจผลักดันให้เกิดความขัดแย้งขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ปฏิกิริยาระหว่างประเทศและหนทางข้างหน้า ประชาคมระหว่างประเทศรวมถึงสหประชาชาติและมหาอำนาจยุโรป ได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการเพิ่มขึ้นของความรุนแรง และได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนและกลับสู่โต๊ะเจรจา อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ ได้เตือนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นที่ความขัดแย้งนี้อาจแพร่กระจายจนไม่สามารถควบคุมได้ สรุปแล้วความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านกำลังอยู่ในช่วงที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง แม้ว่าการหยุดยิงที่บรรลุได้เมื่อเร็วๆนี้จะให้แสงแห่งความหวังสำหรับการลดความตึงเครียด แต่สถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนว่าความขัดแย้งนี้จะพัฒนาไปสู่การสันติภาพที่ยั่งยืน หรือการปะทุของสงครามขนาดใหญ่ขึ้น ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ทางการเมืองของผู้นำทั้งสองประเทศ และอิทธิพลของความพยายามทางการทูตของประชาคมระหว่างประเทศในอีกไม่กี่วันและสัปดาห์ข้างหน้า
กรุณากดติดตามบัญชีของ Thai News Post เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเรื่องจริงจากทั่วโลก ขอบคุณค่ะ